สวัสดีครับ ผมน้าโค้กไอ้บรรลัยครับผู้จัดงานผ้าป่ารถบรรทุก ปีนี้จัดวัดนางชำปีละหนึ่งวัดปีละหนึ่งครั้งผมก็ลูกหลานคนอ่างทองลูกหลานวัดนางชำครับ ผมก็ มีโอกาสมามีคนรู้จักแล้วก็ตอบแทนสังคมผมทำมา วัดสมโก้ วัด วัดสมโก้อ่าแล้วก็วัดไผ่หมูฟิตปีนี้วัดนางชำครับปีนี้รถเยอะมากครับเพราะผมได้ พี่ๆรถเกี่ยวมา อู่ต่างๆขอบคุณมากเลยนะครับอู่ต่างๆ อู่ใหญ่ๆทุกอู่มาทั้งหมดนำทีมโดยพี่บอลวัยรุ่นพันล้านและปีนี้ได้เซยูอภิชาติฟาร์มมาแจกเสื้อและก็พี่น้องผมทุกสาย พี่หนุ่มอัดฟาง พี่โยพนมทวนพี่อุ้มสระบุรี ทีมงานบ้านสปบ้านลาดยาง ทีมงานสระบุรีลูกชิ้นกำไร แล้วก็พี่บัตรหูเวียงพี่หวานพวกเซเจ อ่าพี่ปิ๊งเพชรบุรีพี่ปิ๊งเพชรบุรีแล้วก็โกเจริญเทอร์โบชอเจริญเทอร์โบแล้วก็ หลายๆค่ายครับที่บางทีผมพูดได้หมดผมขออภัยด้วยครับรักทุกคนครับจำไม่ได้บานไปหมดปีนี้ รถเยอะมากๆครับรถเยอะ แบบ ปีที่แล้วเราก็ทำเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่ปีนี้เรามาลบประวัติศาสตร์ของตัวเองคือ ผมอยากให้ มองวงการสิบล้อ ในภาพลักษณ์ที่ดีครับเพราะว่าสิบล้อนี่นะผมบอกให้เลยนะทำกันทุกปีทำกันทุกปีอย่างปีนี้หินทรายผมว่ามีมูลค่าประมาณประมาณสองล้านแล้วก็ผู้พี่รถเกี่ยวก็เอาเงินมาสมทบอีกต่างหากทำบุญครับทำบุญกันทุกปีครับทำบุญกันทุกปี ขอแค่ตอบแทนสังคมตอบแทนสังคมปีละหนึ่งวัดปีละหนึ่งครั้งผมลูกหลานคนอ่างทองผมอยากเชิญชวนคนอ่างทองนะครับ มามาเที่ยวงานครับวันที่สิบห้านะครับสิบสี่ สิบห้าเดี๋ยวผมมีงาน มหกรรมโชว์รถเกี่ยวแล้วก็กลางวันเนี่ยถวายหินทราย ถวายหินทรายเยอะแยะแล้วก็ทีมงานในอ่างทองของผมทุกคนนะครับผมขอบคุณมากเลยปุ้ยปัดเนี่ยนะเปาสามโก้แจ็คไผ่แหลมนภาพสอสุภาพแล้วก็ หลายๆคน พี่พี่จุ้ย อบทมพี่ปุ้ยอบทมพี่โจวัดถั่ว คือทุกทีมงานในอ่างทองอะนะมาหมดมาหมด มาหมดโอ้มีสง่าในพวกผมผู้จัดร่วมกันบังเกตเนี่ยคือขายผัดกะเพราอย่างเดียวไอ้บะไรเนี่ยคือช่วยผู้ผู้จัดกับผมเดี๋ยวพาไปชมวัดครับว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เขาเรียกว่า
พระสีวลี
พระศิวลีองค์ใหญ่ที่สุดนะครับวัดนี้มีนะครับเชิญมามานี่เดี๋ยววันนั้นจะได้เห็นเลยครับถ้าเสร็จแล้วตรงนี้จะสวยมากครับ คือวัดนี้นะวัดบ้านผมนี่นะนี่คือวัดบ้านผมเลยเพราะผมก็เกิดแล้วโตไว้ที่วัดนางชำ ผมผมคนบางจักก็ติดต่อวัดนางชำผมก็จะมาอยู่บ้านพี่ชายผมบ้านพี่อาร์ตก็มาอยู่ผมอยู่วัดนางชำเนี่ยมาดูครับ เสร็จแล้วนะผมบอกให้สวย เอาองค์นู้นองค์ชื่ออะไรนะ องค์ปฐมนี่อันนี้พระศิวลีอันนี้องค์ปฐม สวยจริงครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยครับแล้วก็คือวัดนี้เนี่ยเขาทำเลยเขาทำเลยหินทรายได้ปูนมาเนี่ยเขาจะหล่อพระสวยๆงามๆนี่ครับต่อไปตรงนี้จะเป็นที่วิ่งที่เราจะมาทำกันนะหลวงพ่อเขาน่าจะทำเป็นที่วิ่งวน สวยจริงๆครับเดี๋ยวพามาชมมาชมพระกันดีกว่ามา มา แล้ว หลวงพ่อที่นี่สุดยอดนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆหลวงพ่อบุญมีแล้วก็มาท่านมหาเนี่ยครับ สุดยอดนะครับมาหาท่านได้ครับเดี๋ยวมาชมกัน นี่สวยไหม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเทปูนทั้งหมด ขึ้นมาชมเลยครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเรา เรามาทำเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาส ก็มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วงการสิบล้อชอบทำนุบำรุงชอบช่วยสังคมครับวงการสิบล้อวงการรถเกี่ยววงการรถบรรทุกเนี่ยชอบ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาชอบช่วยเหลือครับ นี่ สวยมากเลยครับ อ่างทองก็มีที่สวยๆหลายที่นะครับที่สวยๆหลายที่ และใครอีกบ้างอ่ะ เยอะครับผมผมเยอะครับ กล่าวไม่หมดขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับรักทุกคนนะครับทุกอู่ทุกค่ายเรียนเชิญมาได้เลยนะครับ เรียนเชิญมาได้เลยนะครับทุกอู่ทุกค่ายปีนี้รถเยอะมากครับมาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ย เออเว้ยวงการรถพวกมึงนี่มันก็มีมุมดีๆว่ะ ผมคนหนึ่งนะเมื่อก่อนผมเด็กเกเร แล้วผมมีโอกาสได้มีคนรู้จัก ผมก็เลย คิดยังไงว่าเฮ้ยกูตอบแทนสังคมนี่ว่าเอาเอาเอาด้านเนี้ยเอาด้านที่กูมีคนรู้จักมีมีเพื่อนฝูงมีพี่น้องเยอะที่รักผมเนี่ยมาตอบแทนสังคมผมก็เลยคิดในใจว่าเอ้ย ผมทำปีละครั้งผมมาคนอ่างทองนะครับผม ผมทำอ่างทองมาหลายปี แต่เนี้ยคือสองสามปีหลังเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็คือเราก็อยากจะ เรียนเชิญครับวันนั้นมาเที่ยวได้มีวงดนตรีของกำนันหนุ่มมันนี่แบนด์แล้วก็มหกรรมโชว์เครื่องมือรถเกี่ยวโชว์รถบรรทุก คนในอ่างทองยังไม่ถ้าส่วนมากยังไม่เคยเห็นมาดูครับสวยๆครับมาร่วมทำบุญครับมาร่วมทำบุญกับวัด จะได้เสร็จไปครับสิบห้ามิถุนายนเจอกันครับเขาบอกว่าถ้าไม่มางานผมเนี่ยเพื่อนล้อตายเลยนะครับในวงการสิบล้อแค่นี้นะครับ